สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มหูครับ
หนวกครับ ผม
ผม
เพื่อนนาย konlawach มั่นคงเลขที่ 2 ครับ
ผมไม่รู้ครับ เพื่อนผมนายธิรวันทิวาประโคนเลขที่ 3 ครับ นี่พระกมลจำเริญดีเลขที่ 5 ครับ
สวัสดีครับ ผมภคพลจำเริญดีนะครับ มาจากกลุ่มใครไม่บังแต่ศิลป์บังนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของหูนะครับ องค์ประกอบหลักของมันนะครับ หนึ่งเลยนะครับ หูชั้นนอกครับ สองใบหู สามก็จะเป็นรูหูนะครับ สี่เยื่อแก้วหูครับ เราไปดูหน้าที่ของมันกันเลยนะครับ หูชั้นในนะครับ จะประกอบมีด้วยใบหูนะครับ หน้าที่ของใบหูนี่คือทำหน้าที่รวบรวมคลื่นเสียงจากอากาศนะครับ แล้วก็จะส่งไปยังรูหูต่อนะครับ ส่วนรูหูหน้าที่ของมันคือทางเดินคลื่นเสียงนะครับ เพื่อเข้าสู่หูชั้นกลางนะครับผมแล้วก็จะมีขนนะ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองที่จะเข้าไปในหูเรานะครับ ส่วนสามนะก็จะเป็นแก้วหูนะครับ จะเป็นเยื่อบางๆนะครับ กั้นระหว่างรูหูและหูชั้นกลาง มีคลื่นเสียงกระทบ จะสั่นถึงทงและส่งเข้าไปในหูชั้นกลางครับแบบเสียงคึบก็จะสั่นเข้าไปอีกในหูชั้นกลางอีกนะครับ ส่วนหูชั้นกลางนะครับ คือหน้าที่ของมันนี่คือขยายเสียงให้แรงขึ้นนะครับ ยังไปในหูชั้นใน แล้วก็จะมีกระดูกเล็กๆอีก 3 ชิ้นนะครับ คือ 1 กระดูกค้อน กระดูกทั้ง แล้วก็กระดูกเรือนะครับ ต่อมานะครับ สี่หูชั้นในครับ หูชั้นสุดท้ายแล้ว คืออวัยวะรับเสียงครับ คืออวัยวะรูปหอยโข่งครับทำหน้าที่แปลงคลื่นเสียงเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับผม ซึ่งจะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังสมองนะครับ ส่วนอวัยวะทรงตัวจะทำให้ร่างกายรับรู้และทรงตัวได้นะครับ ประกอบด้วยท่อครึ่งวงกลมและอวัยวะโอโทลิธนะครับ นะครับ ไปดูสไลด์ต่อไปเลยครับ อันนี้ขอเชิญพี่คิวมานำเสนอต่อเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมคิวเวอร์นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอหน้าที่การได้ยินนะครับ นะครับผม หน้าที่การได้ยินนะครับ หูทำหน้าที่ในการได้ยินนะครับ และทรงตัวนะครับ ส่วนหูชั้นนอก จะรับเสียงผ่านใบหู และรูหูส่งเสียงไปยังหูชั้นในนะครับ ซึ่งมีกระดูกเล็กเล็กสามชิ้นนะครับ จะขยายเสียงส่งไปที่หูชั้นในนะครับ หูชั้นในมีอวัยวะรับเสียงนะครับ จะเปลี่ยนเสียงเป็นสัญญาณไฟฟ้า เพื่อส่งไปยังสมองนะครับ ส่วนหูชั้นนอกนะครับ มีใบหูนะครับทำหน้าที่รวบรวมคลื่นเสียงจากอากาศ และส่งไปยังรูหูนะครับ ซึ่งรูหูเป็นทางเดินของคลื่นเสียงนะครับ เข้าสู่หูชั้นกลาง แต่ก็จะมีขนและต่อมสร้างขี้หู เพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะครับ ส่วนแก้วหูจะเป็นเยื่อบางๆนะครับ กั้นระหว่างรูหูและหูชั้นกลาง เมื่อคลื่นเสียงกระทบจะสั่นสะเทือนและส่งเสียงไปยังหูชั้นกลางนะครับ นะครับ ไปดูสไลด์ต่อไปนะครับผม สไลด์ต่อไปนะครับ คือหูชั้นนอกนะครับ จะมีใบหูนะครับ คือของหูชั้นนอกจะเป็นทำหน้าที่รวบรวมคลื่นเสียงจากอากาศนะครับ และส่งไปยังรูหู ซึ่งรูหูนะครับเป็นทางเดินของคลื่นเสียงนะครับ เข้าสู่หูชั้นกลาง มีขนและต่อมสร้างขี้หูเพื่อป้องกันละอองนะครับ แล้วก็จะเป็นป้องกันสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะครับ ส่วนแก้วหูนะครับ ของหูชั้นนอกนะครับ จะเป็นเยื่อบางๆนะครับกั้นระหว่างรูหูและหูชั้นกลางนะครับ จะมีคลื่นเสียงตกกระทบสั่นสะเทือนและส่งออกไปยังหูชั้นกลางนะครับ ส่วนหูชั้นกลางนะครับ กระดูกเล็กๆ สามชิ้นครับ นั่นแหละครับ ก็กระดูกค้อน กระดูกทัง กระดูกเหลือ และกระดูกเหล่านี้จะขยายเสียงให้แรงขึ้นนะครับ จะได้ยินยังไปหูชั้นในเลยนะครับ หูชั้นในนะครับ จะเป็นมีอวัยวะรับเสียงครับ คือตั้งแต่แรกมาชั้นในเพื่อรับเสียงสุดท้ายครับ จะได้ยิน จะเป็นอวัยวะรูปหอยโข่งครับ ทำหน้าที่แปลงคลื่นเสียงครับ เป็นสัญญาณไฟฟ้าเซลล์ขนครับ จะเคลื่อนไหวตามการสั่นสะเทือนของเสียงและส่งสัญญาณไปยังสมองนะครับ ส่วนอวัยวะทรงตัวนี่จะทำให้ร่างกายรับรู้และประกอบด้วยท่อครึ่งและท่อโอโทลิธนะครับ ต่อไปขอเชิญพี่ศิลป์กรวัตรพรีเซนต์ต่อผมเลยนะครับ
กระบวนการการทำงานของหูด้านการทรงตัวนะครับ 1. ท่อครึ่งวงกลมตรวจจับการเคลื่อนไหวของหัว 2. เส้นผมภายในท่อครึ่งวงกลม เส้นผมเหล่านี้จะขยับเมื่อของเหลวภายในท่อเคลื่อนไหว 3. สัญญาณส่งไปยังสมอง สัญญาณจากเส้นผมจะถูกส่งไปยังสมองผ่านเส้นประสาทเวสติบูลาร์ครับ 4. สมองควบคุมการทรงตัว สมองจะส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อ เพื่อช่วยในการทรงตัวครับ หน้าที่การทรงตัวนะครับ 1. ตรวจจับการเคลื่อนไหวของศีรษะ และส่งสัญญาณไปยังสมอง 2. รับรู้ตำแหน่งศีรษะ ช่วยในการทรงตัวและเคลื่อนไหวในแนวตรง 3. ควบคุมการเคลื่อนไหวของลูกตาในการมองภาพได้ชัดเจน 4. ช่วยรักษาสมดุลของร่างกายครับ ระบบการได้ยินของหูนะครับ 1. คลื่นเสียงเข้าสู่ช่องหู กระทบเยื่อแก้วหูครับ 2. เยื่อแก้วหูสั่น ส่งการสั่นไปยังกระดูกหูสามชิ้นครับ 3. กระดูกหูสั่น ส่งการสั่นเข้าสู่โคเคลีย 4. โคเคลียแปลงการสั่นเป็นสัญญาณไฟฟ้าครับ 5. สมองรับสัญญาณไฟฟ้าแปลงเป็นเสียงที่เราได้ยินครับ กระบวนการทำงานของหูด้านการได้ยินนะครับ 1. หูชั้นนอก ใบหูรับคลื่นเสียงแล้วส่งผ่านช่องหูไปยังแก้วหู 2. หูชั้นกลาง แก้วหูสั่นสะเทือน ส่งแรงผ่านกระดูกหูไปยังกระดูกหูชั้นในครับ หูชั้นใน โคเคลียแปลงการสั่นสะเทือนเป็นสัญญาณไฟฟ้าส่งไปยังสมอง เพื่อรับรู้เสียง และท่อครึ่งวงกลมช่วยในการทรงตัวครับ